มาเพิ่มความอร่อยให้ไข่พี่เอศุภชัยกัน
พะโล้
ก่อนอื่นเราก็ไปซื้อผักที่ตลาดก่อนเลยนะคะ มาแล้วก็มาหั่นผักเตรียมผักแบบนี้เลยวันนี้นะคะ
วัน
เราก็จะใช้เป็นคะน้าล้างให้สะอาด จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาผักคะน้าเนี่ยมาเตรียมต้มลงกับน้ำไข่พะโล้เลยบอกเลยนะคะ
บอก
ขั้นตอนนี้ง่าย จากนั้นเราก็เอาผักกาดดองมาล้างต่อล้างและหั่นผักตามใจชอบ
มาก ล้าง
ได้แล้วก็นำลงไปผัดเลยจ้าก่อนที่เราจะเอาผักกาดดองไปผัดนะคะ
ก่อน
เราก็ตักคะน้าขึ้นมาก่อนวันนี้นะคะ
วัน
เราตุ๋นแบบเปื่อยเลยทุกคนผักกาดดองของเรานะคะ
ผัก
ก็จะเอาน้ำไข่พะโล้เนี่ยราดลงไปนิดนึง แล้วก็ผัดผัดผัดแบบนี้เลยจ้าเดี๋ยวก็เสร็จเรียบร้อยใส่จานรอเสิร์ฟ
แป๊บ ตัก ได้เลย
จากนั้นนะคะเราก็มาทำน้ำจิ้มซีฟู้ดกันต่อเตรียมเด็ดหัวออกและล้างให้เรียบร้อย
เตรียมพริก
เอามาโขลกเลยจ้า แล้วก็ตามด้วยกระเทียมนั้นก็เริ่มโขลกเลย
จ้า จาก
โขลกโขลกโขลกแบบนี้ไปเลยจ้าทุกคน เติมน้ำตาลอีกนิด เตรียมหั่นมะนาวบีบใส่แบบจุกๆไปเลยจ้าหือบอกเลยนะคะ
จ้า
จังหวะนี้กลิ่นหอมเตะจมูกสุดๆ ตามด้วยน้ำปลาอีกนิดบอกเลย เสร็จเรียบร้อย เตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว เราก็มาจัดใส่ถาดพร้อมเสิร์ฟเรียบร้อย